ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเริ่มลาตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้ตามพอดี พอถูกมาตอนนั้นเรื่องราวช่างเธอเรียงรายมาให้ดูของดี พอลมหนาวละพัดมายามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่เต้นรำ ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยกนำต้องแก่เหล่าความหลังยังจางแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายเพลง เมื่อละต้องมายืนละเลงรายรำเพลงด้วยจังหวะดีๆไม่อยากอายละสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่เด็ดละกี่กะตา
โชว์ลูกคอ
โอ้โอ้
ไม่ต้องก้มต่ำกูเสียว
โอ้ ละนา เขาโหให้อีกแล้ว วันนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเท่ารังมีลูกคอยหน้าละพันปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงแล้วเราสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยามันคง อย่าพูดดังดิ เออ
มันไม่เก็บ
บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเท่ารัง มีลูกคอยหน้าละพันปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงแล้วแววสะใจถ้าจะดูก็ไป ที่พัทยาพัน สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดเลยไม่ยอมแพ้เลย
เออ
วัยรุ่นเพชรบุรี เสียงเสียงเสียง
เสียงอยู่ใส
พาไปปอกกระบอกกันหน่อยแล้วเหรอ
ครับผม
ต้องเอาให้อยู่
เดี๋ยวโดนแบน เอาเฮ้ยโดน มีขายอ่ะ มีขาย อย่าให้ต้องรอและตามง้อนานงานเราเสียว่างานเราเสียว่าการเราเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่และจะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จ้าจ้าก็ต้องเมาก็มอง อนันตปัสเสเทอปฏิเทเทนาอปัสเสยาอปฏิเทเทเอออปฏิโนอปฏิเก โยกย้ายสะโพกกันนะครับผมในช่วงนี้นะฮะมา
ว่ามีแถมอีกเลยวันนี้อาจารย์นินมณีแดงไม่ธรรมดา โดนไปสองป๋องมองมือพลิ้วเลยกัน
เราขาวต่างหากนั่นน่ะ
อ๋อขอบคุณใครนะ
เราขาวอีกคน
โอ้ ว่าแล้วเราไวครูหายไปไหน ขอบคุณครับขอบคุณมิตรรักนักรำทุกท่านเลยขอบคุณไปยังคณะกรรมการวัดด้วย
ครับผม ครับ
ขอบคุณท่านหลวงพ่อแดง
ครับผม
รักษาการเจ้าอาวาสอยู่รอแต่งตั้ง
ครับ ครับ
แต่ว่าได้เป็นแน่นอนแล้วก็ครับงานวันนี้ก็เดี๋ยวปีหน้ามีอีกเป็นงานประจำปีไปแล้วเป็นงานปิดทองหลวงพ่อรูปหล่อรูปเหมือน
ได้เป็นแน่นอน มีอีก ครับผม
หลวงหลวงพ่อเทศนะพระอธิการเทศ
ครับผม
นะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านแล้วก็กรรมการด้วยที่ยังคิดถึงพวกเรามังคุดเพชรชื่นชอบผลงานการแสดงครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยกับพวกเราทีมงานมังคุดเพชรยังเป็นน้องใหม่กันอยู่
ครับผม
ขาดเขินไปบ้างยังไงก็กราบขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่ายังไงปีหน้าก็อย่าลืมพวกเรานะ
ครับ
จัดยังไงก็ได้กี่กี่คืนก็ได้ขอให้มีพวกเรา
สักคืนก็ยังดีอ่า
<laughs> นะแกก็ขอบคุณกรรมการด้วยฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าดึกแล้ว
ครับ
อยากจะสนุกสนานขอเพลงมาโอ้โหนี่บัตรเหมาเยอะเลย
เยอะเลย
อ่านไม่อ่านไม่ทันขออ่านรวมๆไปเลยกันแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนะเอิร์ธ
ครับ
นะยังไงก็ ตกยังไงก็ขออภัยด้วยนะถ้าไม่ได้อ่านเอ่ยนามออกไปนะฮะเริ่มต้นจากอบตหนุ่มหมู่สองท่ามริดเหมาให้แม่บ้าน อะไรเนี่ยท่าตะโนดนะฮะใช่ไหมท่าตะโนดท่าตะโนดนะฮะ
นั่นสี่ตานั่นนะแก
ย้อนยุคโอ้โหแล้วเขียนขนาดนี้ย้อนยุคสามชาติได้จัดให้เออรับไปเออแล้วก็
ครับ
อ๋อนี่ก็เหมือนกันนะยังไงก็ขอบคุณท่านอบตหนุ่มด้วยนะครับ ขอดอกผักบุ้งมาจากอบตหนุ่มจะจัดให้โอ้เยอะเลยอบตหนุ่มนี่ใจดีเหลือเกินอยู่ที่ไหนเนาะนะยังไงก็ขอบคุณด้วยเมฆขรา คอยน้องใต้ต้นโดนนะยังไงก็นะยังไงเดี๋ยวจะจัดให้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะเหมาให้แม่ครัวนะฮะบอกขอเพลงหมากัดนะนะนี่นี่นี่มีการฆ่าทิ้งด้วยขอยศพลอ ลำได้ไหมเนี่ย <laughs> เออได้ยังไงเดี๋ยว
แกได้ไหม
ไม่ได้เออแต่ยอรพลอต้องใส่ชุดมาลำแล้วแหละต้องให้ต้องให้เจพี
รอ ครับ เออ
เออนะยังไงก็ขอลอยทะเลมายังไงเดี๋ยวจัดให้นะฮะรักข้ามคลองไม่เอ่ยนามสาวบางโพ นะฮะหญิงเยาหญิงร้อยขอกันมาเยอะเลยเดี๋ยวจัดให้อีกรอบหนึ่งเหมาให้แม่ครัวดองนะฮะยังไง ขอเพลงดองเหรอ
ดองเพลงดอง
เพลงดองน่าจะจัดให้กันแล้วกันน่ายังไงก็
แม่โคดองมีที่ไหน
เหมาให้เมีย เหมาให้เมียเต้นและเพื่อนๆไม่อยากเอาเมียมาเลยนะชัดชัยเข็มกัดพร้อม
อ๋อ
ของเพื่อนนะเออยังไงขอบคุณพี่ชัดชัยด้วยนะเหมาให้เมียว่างั้น
ครับ
อบตหนุ่มมิวสิกเลิฟโอ้หลายใบเลยนะยังไงขอบคุณขอรวบรวมแล้วกันแม็กมานะขอเพลงมันๆคิดมาแปดใบโอ้โห
ครับ
จัดมาแปดใบอาจารย์นักดนตรีจัดไว้ด้วยแปดเพลงไปเลย
อ๋อยาวๆเลย
เดี๋ยวมึงประกาศแปดเพลงดูกระดานด้วยยี่สิบสองเพลงเขียนมาได้ไงวะโอ้
ฮะ เอาของคนของคนอื่นเขาด้วย
รอบนี้ยาวๆเลย
เออ
ขอเมียน้อยคอยรัก
ครับผม
ผัวอกหักแต่ไม่กล้าบอกเมีย
อกหักไม่กล้าบอกผัว
<laughs> เออไม่รู้ขออะไรด้วยขอนักร้องสาวร่อนให้ดูหน่อยอ๋อเมลอนนะได้
เมลอน
พี่ข้ามมือคีย์บอร์ดเขายังหายใจอยู่ไหมอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่นะยังอยู่
อ๋อเห็นอืดอย่างนั้นยังไม่ตายครับ
อ๋อฮะอืดเฉยๆอ้วนเฉยๆไม่มีอะไร
ครับ
ขอยืนหัน อะไรหันตูดให้แดดอะไร
อืมอย่าหันดิ
เดี๋ยวเรายืนดูแดดจะแปดโมงของใครของมหาหิงใช่ไหม
อ่า ใช่วงที่ไหนไม่รู้ไม่เคยได้ยิน
เออ เชียร์กูหน่อยไอ้ฮามหาหิงดันหน่อยเดี๋ยวเร็วนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ครับ
เออแอบดูที่รูเดิมนะฮะฝากติดตามด้วยมหาหิง
อันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
<laughs> วันดาวันดาขอแรปเขมรอ๋อไอ้ที่ไอ้ที่กำลังดังไงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะลองเล่นตลิ่ง
ครับ เออไอ้แรปเขมรนั่นนะนะ
ใช่ไหม อ่านี่แหละไอ้เพลงนี่แหละ
มันมีอยู่คนหนึ่งร้องได้แต่ไม่อยากให้ร้องเท่าไหร่
นี่ สาวบางโพเจน้ำกระท่อมนี่ไอ้นี่ต้มทุกวันเลยไอ้เจเนี่ย
ครับนี่แหละไอ้คนไอ้คนร้องเพลงนี้แหละ
คนร้องเพลงเขมรนี่นะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> เออเจน้ำกระท่อมหมอมาบอกขอสาวบางโพป๋าหมึกป๋าหมึกรถรถรถไถซิ่ง
ครับผม
เอฟ ซี น้องนานา คนไหนน้องนานา
อยากเห็นซะอีก
ไหนน้องนานาไม่รู้กูอยากเห็นน้องอุ้มใหญ่
เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นต่อยเอาหรอก
คนไหนน้องอุ้มใหญ่ โอ้เชื่อ
ทำไมเชื่อ
ไอ้ไอ้ปื้มบอก
อ๋อ